ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงพร้อมกับวิธีการเล่นของน้อง D'Arcy ในสาย damage ต้นเกมแบบโคตรๆจัดๆให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะครับซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปดูเนี่ยผมขออะไรนิดนึงนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเนี่ยฝากกดให้กันด้วยนะครับส่วนใครที่ดูผมมานานแสนนานเลยไม่กดให้กันอีกเนี่ยใจร้ายใจดำมากๆเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับทุกคนขอบคุณครับโอเคอย่างแรกที่เราจะมาดูกันเลยนะครับก็คือในส่วนของไอเทมของน้อง D'Arcy จักจี้หัวใจกันนั่นเองนะฮะว่าออกอะไรกันบ้างทำไมกูพูดติดวะ <laughs> โอเคอย่างแรกนะครับเราออก Monster Bane เลยครับดาบเล็กปุ๊บขึ้น Monster Bane เลยเพราะว่าเราอยากได้ damage เยอะๆนะครับแล้วต่อมาก็เป็น Enchant Kick นะครับหรือว่ารองเท้าเจาะเวทนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยคนเล่น D'Arcy ก็จะออกกันหลายคู่เลยนะครับบางคนก็จะออกเป็นรองเท้าตีเร็วนะครับเร่งเก็บ stack บางคนก็กันซีซีติ๋มๆหน่อยบางคนออกรถ cooldown แม่งก็มีในแข่งแม่งก็มีแต่ว่าวันนี้เรามาแบบสายต้นเกมเนาะก็เลยเอา damage หนักๆไปเลยนะครับหลังจากออก damage เวทเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ขึ้นเป็นดาบฟาร์มเวทนะครับต่อมาเนี่ยนะครับให้ขึ้นมาเป็นชิ้นนี้ครับหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นแล้วแต่ว่า Evil Secret เนี่ยเป็นไอเทมที่ทำให้เราเนี่ยเร่ง damage เวทต้นเกมได้ดีที่สุดนะครับเพราะงั้นการที่เราออก Evil Secret มามันก็จะมีพลังเวทลด cooldown เพิ่มพลังชีวิตแล้วก็เจาะเกราะเวทนะครับ150ทำให้เราเนี่ยเจาะเวทแรงขึ้นหรือว่าตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับต่อมาเนี่ยเราก็จะมาออกเป็นในส่วนของ มงกุฎนะครับเร่ง damage เวทอีก4ชิ้นเนี่ยจะทำให้ damage เวทของเราเนี่ยขึ้นจุด peak สุดของช่วงต้นเกมกลางเกมเลยนะครับต่อมาเนี่ยถ้าอยากได้ damage เวทอีกนะครับเราสามารถออกเป็น Staff of Null ได้แต่ว่าการออกไอเทม2ชิ้นเนี้ยชนกันอ่ะมันไม่ค่อยดีครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าต้นเกมแบบเกมนำมากๆนะครับแนะนำให้ออกเป็น Rhea Blessing นะครับทำให้เราเนี่ยมีลด cooldown มีลด cooldown มีดูดเลือดนะครับและที่สำคัญเวลาเลือดน้อยๆเนี่ยมีเกราะเด้งขึ้นมาด้วยทำให้เราเนี่ยยืน sustain ในเลนได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับต่อมาถ้าเป็น fight ที่แบบอยากเข้าไปบวกรัวๆเนี่ยให้ออกเป็น Arctic Orb นะครับหรือว่าถ้ากลัวตายเนี่ยก็ให้ออกมาเป็น Blade of Eternity แต่ถ้าถามหา damage เนี่ยถ้า damage ช่วงต้นเกมอันไหนดีกว่ากันผมมองว่าในส่วนของ Arctic Orb เนี่ยดูคุ้มกว่าสมมุติว่าเราแบบใกล้ตายเรากด Arctic Orb เสร็จปุ๊บแข็งเสร็จปุ๊บเราขายแข็งแล้วเราไปซื้อเกราะเกิดตอนหลังก็ยังไม่สายนะครับประมาณนี้สำหรับเซตไอเทม D'Arcy ต้นเกมซึ่งถ้าไหลไปจนถึง late game จริงๆแบบไปจน late game จริงจบไม่ได้เนี่ยนะครับไอเทมเราก็เปลี่ยนได้ครับผมก็คือหลังจาก12นาทีเนี่ยให้เปลี่ยนเลยครับ ในส่วนของ Evil Secret หรือว่าเจาะเกาะเวทต้นเกมเนี่ยให้เปลี่ยนเป็น Staff of Nu เพราะ Staff of Nu เนี่ยเจาะเวทตั้ง 40% และที่สำคัญให้พลังเวทเยอะกว่านะครับให้พลังเวท 180 อันนี้ให้แค่ 120 เองนะครับเพราะถ้า 12 นาทีปุ๊บก็เปลี่ยนได้เลยเป็น Staff of Nu ได้เลยนะครับแล้วก็ไอเทมแข็งเนี่ยสมมุติว่าอยากได้ damage เยอะกว่าเดิมก็เป็นอันนี้ก็ได้นะครับรองเท้าอาจจะขายรองเท้าแล้วไปออกเป็นในส่วนของเกาะเกิดอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับประมาณนี้ในส่วนของไอเทมน้อง D'Arcy จักจี้หัวใจนะครับต่อมาครับผมมาดูในส่วนของ rune กันบ้างเมื่อก่อนเนี่ยผมจะให้ D'Arcy เป็น rune เซตนี้ถูกไหมครับ อ่ะเมื่อก่อนผมจะให้ D'Arcy เป็น rune เซตไหนวะตึ๊ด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 หาไม่เจอวะ หาไม่เจอวะ ลบ rune D'Arcy ปัจจุบันทิ้งเลยดีกว่า เมื่อก่อนผมเอ้ากูหา D'Arcy ไม่เจอแล้วล่าสุดเมื่อก่อนผมใช้ D'Arcy เป็น Awake Spirit Stain หรือว่าตีไว32นะครับตีไว32นะครับแล้วก็มีอัตรา cri 5% ประมาณนี้แต่ว่า patch ปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าผมจะเร่ง damage เวทให้สูงสุดเพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยใส่เป็น Desolate Spirit แล้วก็ Stain นะครับมันจะได้ damage ในช่วงต้นเกมได้เยอะกว่าเพราะว่า Desolate เนี่ยอย่างที่รู้กัน Desolate บวกเจาะเวทนะครับ Desolate บวกเจาะเวทแล้วก็บวกพลังเวทนะครับแต่ Awake เนี่ยบวกตีเร็วแล้วก็บวก cri นะครับมันเลยทำให้ damage ของเราเนี่ยออกมาไม่สูงสุดเพราะงั้นวันนี้ก็เลยเป็น Desolate Spirit Stain นะครับซึ่งใครอยากตีเร็วแบบสมัยก่อนก็ได้เช่นเดียวกันก็จะเป็นแบบ Awake Spirit Stain นะครับก็จะตีรัวๆหน่อยประมาณนี้ในส่วนของ rune D'Arcy ต่อมานะครับมาดูในส่วนของพลังแฝงน้อง D'Arcy กันบ้างนะครับ D'Arcy เนี่ยผมแบบตอนแรกผมก็คิดนะว่าอันนี้ดีหรือว่า อันไหนวะ หรือว่า Holy Thunder ดีนะครับแต่พอคิดไปคิดมาแล้วรู้สึกว่าHoly Thunder มันได้แค่แจ๊ะเดียวมันแรงแค่ทีเดียวอ่ะเพราะงั้นเนี่ยผมมองว่าใช้เป็นตายเกิดจะดูคุ้มกว่านะครับเพราะว่าตายเกิดเนี่ยอันนี้มันมี Gunslinger บวก damage มี Raging Inferno เพิ่ม damage มี Deadly Call เพิ่ม damage มี heal หรือว่าจะเอา heal มาเป็นแข็งก็ได้นะครับแล้วก็มีตายเกิดอีกมันดูที่จะคุ้มกว่านิดนึงนะครับใช้ว่าคุ้มกว่านิดนึงแล้วกันอาจจะไม่ได้แรงสุดนะครับแต่ทำให้เราแบบสมมติพลาดปุ๊บเราเกิดมาแล้วสู้ใหม่ได้อีกนะครับก็สายนี้ผมมองว่าค่อนข้างที่จะโอเคเหมือนกันนะครับก็จะเป็นตายเกิดหรือว่าใครที่แบบอยากเล่นเป็นสาย damage สุดในช่วงต้นเกมไปเลยก็เป็นสายนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับว่ายิงแบบตุ้มระเบิด Holy Thunder ชี้นิ้ว1ทีตุ้มระเบิดหรือว่า skill 2 1ทีตุ้มระเบิดแต่ที่สำคัญอย่าใช้ ulti เปิดนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะตุ้ม damage แค่นี้นะครับเบามากๆประมาณนี้นะครับในส่วนของกลืนน้ำลายแบบ ประมาณนี้นะครับในส่วนของ rune ไอเทมพลังแฝงนะครับในส่วนของวิธีการเล่นการเดินเกมการเข้า fight การฟาร์มการทำ combo เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกทีในเกมนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ trick เทคนิควิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมและก็การทำ combo ของน้อง D'Arcy จักจี้หัวใจใน patch ปัจจุบัน patch นี้ให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันกลับมาเล่นได้ยังไงนะครับอย่างแรกที่เราควรรู้เลยครับ D'Arcy เป็นฮีโร่ mage ที่เก่งในช่วง กลางเกมกับต้นเกมนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราจะลุยต้นเกมแบบสบีสบีลุยสุดๆไปเลยนะครับมาดูวิธีการฟาร์มอย่างแรกกันก่อนเลยนะครับ D'Arcy เนี่ยเราสามารถฟาร์ม2กองได้2สิ2กองด้วยการลากแบบนี้นะครับลาก buff ฟ้ามาไกลไกลไกลแล้วใช้สกิล2ครับให้โดน2กองแต่นี่ผมใช้พลาด <laughs> แต่ไม่ต้องพลาดผมก็ได้นะลากให้มันติดมุมนิดนึงอ่ะมันจะโดน2กองครับเห็นไหมวางตุ้มตุ้มก็จะระเบิดไป ผมไม่ขอลงรายละเอียดสกิลลึกนะครับเพราะคิดว่าหลายคนก็คงรู้เกี่ยวกับสกิล D'Arcy กันอยู่แล้วนะครับ ก็อย่างแรกเลยสกิล2ระเบิด damage ถูกไหมสกิล1ก็เป็นการวิ่ง dimensional walk นะครับก็คือเวลากดสกิล2เนี่ยไม่ตกเป็นเป้าหมายวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็จิ้ม damage ชี้หน้าศัตรูไป1ทีเนี่ยนะครับก็จะทำให้ศัตรูเนี่ย slow ลงนะครับแล้วก็โดน damage เวทของเราที่แบบโคตรจะรุนแรงไปเนาะแล้วก็เกจของ D'Arcy หรือว่าสีแดงๆเนี่ยมันก็ถ้าตีปกติหรือว่าใช้สกิลอะไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะโดน creep หรือศัตรูเนี่ยก็จะเก็บเกจขึ้นมานะครับซึ่งไอเกจตรงเนี้ยทำให้ D'Arcy สามารถใช้สกิล1กับสกิล2ได้ อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เลือกที่ว่าพอเกจเต็มแล้วจะใช้สกิลอะไรนะครับแล้วก็ถ้าเกจเต็มเนี่ยใช้สกิล2ระยะจะกว้างขึ้นสกิล1เวลากดเราจะเด้งเลือดตามจำนวน HP ที่สูญเสียไปนะครับแล้วมันก็จะรีมาให้ประมาณนี้อ่ะมาดูวิธีการเล่นของมันกันก่อนนะครับการเล่นของมันอย่างที่เห็นก็ฟาร์ม3กองแท็กกลางแพทนี้ก็ยังเล่นฟาร์มตามปกติ3กองแท็กกลาง3กองแล้วก็อ่ะเห็นเพื่อนโดนแล้วก็วิ่งขึ้นไปช่วยนะครับโดยการ ulti ของเราเนี่ยก็ mark ไว้นะครับวิธีใช้ combo คือ ulti mark ให้โดน mark ให้โดนปุ๊บนับ1ในใจ1ปุ๊บวางสกิลทิ้งไว้ตุ้มกระโดดเข้าไปตุ้มระเบิดชิงสกิล1บุมบับบุมบับบุมบับตาย <laughs> จบ combo มันง่ายมากนะครับแต่ว่า D'Arcy ใน patch นี้เนี่ยต้องเรียกได้ว่าตั้งแต่ไอเทมของการ roam มาหรือว่า Bracelet of Purification มาเนี่ยทำให้ตัวละคร D'Arcy เนี่ยอ่อนลงไปแบบเยอะมากนะครับแล้วก็การ nerf ไอเทมของ พวกจอมเวทต่างๆเนี่ยทำให้ D'Arcy เนี่ยมันโดนลดบทบาทไปนะครับโดยการ trap หรือว่าวาง ulti ปุ๊บนะครับ Dimensional Portal ใช่ไหม ulti มัน Portal ปุ๊บแม่งโดนล้างก็คือแบบอีกฝ่ายเขาไม่กลับมาแล้วนะครับหรือว่าการใช้ ulti เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยใช้โดนพื้นเฉยๆก็กระโดดไปได้ แต่ว่าตอนนี้ต้องใช้โดนคนเท่านั้นถึงจะกระโดดไปได้นะครับมันก็เป็นการ nerf ที่ค่อนข้างที่จะหนัก แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่า patch นี้เนี่ย carry มันเป็นใหญ่นะครับ carry มันเยอะ carry มันโหดเยอะ เพราะงั้นเนี่ยการหยิบ D'Arcy มาเล่นหรือว่ามาสู้เนี่ยก็ดูเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็ออกไอเทมเซตที่ผมแนะนำไปเนี่ยก็จะทำให้การฆ่า carry เนี่ยง่ายขึ้นนะครับเพราะ carry ส่วนใหญ่มันไม่ออกทรอยอยู่แล้วครับถ้ามันไม่แบบ safe จริงๆอ่ะมันไม่ออกทรอยเนาะเราก็จะพยายามเล่นแบบเนี้ยไหมค่อยๆฟาร์มค่อยเล่นไปครับตัวละครเรา เนี่ยสังเกตว่าเวลา stat เต็มอ่ะนะครับเวลาเกจเราเต็มเกจสีแดงเราเต็มเนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยนะครับใช้สกิล2เพราะสกิล2เนี่ยถ้าใช้ตอนล่างเกจเต็มเนี่ยมันจะเพิ่มเกจให้เรามากกว่าเดิมนะครับก็คือทำให้แบบ stat สีแดงเราเด้งมากขึ้นกว่าเดิมอ่ะเพิ่มมากกว่าเดิม10หน่วยประมาณนี้นะครับแล้วก็สกิล2มันจะแรงกว่าสกิล1ด้วยนะครับแต่บางทีถ้าเราเล่นสายเป็นตีปกติเราก็อัพสกิล1นำก็ได้มันก็จะแรงหน่อยนะครับก็คือชี้หน้าทีสะดุ้งชี้หน้าทีสะดุ้งประมาณเนี้ย การ combo D'Arcy ไม่มีอะไรเลยนะอย่างที่บอกไปนะครับเพราะว่า combo มันจะเป็นการแบบ ulti ให้โดนพอ ulti ให้โดนเสร็จปุ๊บนับเวลาถอยหลังระวาง skill 2ดักไว้กด skill 1รอแล้วก็พอมันโดนดึงกลับปุ๊บเราก็กระโดดไปเหยียบมันพร้อมกับชี้หน้าอีกทีตุ้มตามนะครับวาง skill 2อะไรเต็มที่เลยประมาณเนี้ยนะครับสำหรับการเล่น D'Arcy ก็จริงๆตัวละครมันเป็นตัวละครผมต้องบอกว่าไงมันเป็นตัวละครเก่งต้นเกมนะถ้าให้พูดตรงๆมันเก่งมากเห็นป่ะถ้าแบบมีเพื่อนเล่นด้วยเนี่ยมันจะแบบวิ่งไป mark วิ่งไปบวกวิ่งไปยิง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 ยับยับเลยนะครับจะเป็นตัวละครแก้ทางเอรันดอร์ด้วยนะ เพราะเอรันดอร์เนี่ยเป็นการตีปกติครับผมเป็นการตีปกติส่วนใหญ่อะ skill 1 D'Arcy จะโดนเขาเรียกว่าโดน damage นะแต่ว่าโดนเบานะครับโดนเบาถ้ากด skill 1เนี่ยโดน damage แต่ damage skill น่ะจะเป็น damage จาก skill AOE ซะส่วนใหญ่นะครับเช่น skill ที่ยัดลงพื้นนะครับนั่นคือ AOE เช่นอะไรบ้าง skill 2วิสนะครับ ulti วิสหรือว่า ulti แวนนะครับ skill หมุนมีหน้าอะไรเงี้ยนะครับปาดาวกระจายไฮเตะพวกเนี้ย AOE นะครับผมจะโดนแต่ว่าถ้าแบบไม่ใช่ AOE แบบ skill ล็อกเป้าอย่างที่บอกไปแวนวีล่าอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยโดนนะครับแวนตันวีล่าจุ๊บไม่โดนเพราะงั้นเนี่ยเวลาที่เราจะวิ่งหนีหรือว่าจู้อีกฝ่ายเนี่ยมันก็ทำได้ง่ายนะครับเพราะการโจมตีปกติหรือ skill ล็อกเป้ามันไม่โดนเราก็แบบสามารถกด skill 1วิ่งเข้าไปแบบอะ carry จะยิงเหรอกด skill 1วิ่งวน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 แล้วค่อยจิ้มปิ้ววิ่งวนวนวนแล้วจิ้มปิ้วอะไรเงี้ยนะครับเราก็ทำได้แล้วก็แก้ทาง carry ได้เยอะเอาจริงๆนะครับมันเป็นตัวละครแก้ทาง carry แหละให้พูดตรงๆอะนะครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีคนหยิบมาเล่นนะถึงแม้เขาจะรู้ก็ตามเนาะเพราะว่าด้วยความที่ damage มันโดน nerf ลงไปด้วยแหละแล้วก็อย่างที่เห็นครับ damage มันโดน nerf ไปก็จริงนะแต่ว่า ผมก็ใช้คำว่าอะไรอ่ะผมก็หยิบไอเทมมาแก้นะครับ damage โดนลดผมก็เพิ่มไอเทมที่แบบเจาะเวทแบบขั้นสุดเลยตอนต้นเกมเลยก็คือแบบออกดาบฟาร์มเวทใช่ไหมออกรองเท้าเจาะเวทนะครับทำให้ damage เวทต้นเกมแรงขึ้นแล้วก็มาออกโซสกอยทำให้เอ้ยไม่ใช่โซสกอร์สิมันชื่อ Evil Secret นะครับหรือว่าไอเทมเจาะเวทตอนต้นเกมแบบโคตรเจาะนะครับซึ่ง late game สามารถเปลี่ยนไปออกเป็น Staff of Null ได้เช่นเดียวกันเนาะ ulti นี่จริงๆใช้ใส่ creep ใช้เดินเล่นก็ได้ครับคือเราทำไงก็ได้ให้เดินเกมไวที่สุดนะครับ แนะนำว่าเวลาเล่น D'Arcy ก็ให้เล่นกับเพื่อนแล้วกันนะครับหรือว่าไปโซโล่เอาจริงผมไม่ค่อยแนะนำเพราะมันไม่ค่อยจะ work อีกอย่างหนึ่ง passive ของ D'Arcy คือถ้าเราตีแบบ stat ครบเนี่ยนะครับมันจะรี mana คืนมาให้เราด้วยนะครับก็เป็นตัวละครที่ไม่ค่อยจะขาด mana สักเท่าไหร่นะถ้าเอาไปเล่นฟาร์มป่าเนี่ยยังไงก็ไม่เสียหรอกครับมีทั้ง buff ฟ้ามีทั้ง passive เกรดแดงอีก บางทีผมก็งงนะทำไมผมไม่ตี creep ตัวเมื่อกี้เนี่ยอึดอัดจริงๆ <laughs> เห็นการยืนยึกๆแล้วอึดอัดจริงๆ จริงๆใช้ skill ulti ให้โดนการเล่น D'Arcy ที่ดีนะครับใช้ ulti ให้โดนแต่ว่าผมก็ว่าวบ่อยเนาะ <laughs> ใช้ ulti ว่าวบ่อยจริงๆไม่ได้เล่นเลยครับ D'Arcy แบบเป็นตัวละครที่แทบจะไม่ได้เล่นเลยแต่ว่ามีคอมเมนต์หนึ่งขอมานะครับก็เลยอาจจัดให้ แต่ว่าก็มีคนขอมาเยอะนะแต่บางทีผมก็ไม่ได้เล่นให้เช่นแบบขอเออโลป่าแบบเนี้ยนะครับขอโตโลป่าขอวีโลป่าอะไรเงี้ยคือแบบ เล่นไปมันก็ไม่โหดอะเล่นไปแบบคนดูแม่งก็ไม่ได้เทพขึ้นเลยนะเล่นในตัวละครบรรลัยพวกเนี้ยนะครับผมก็เลยไม่ได้เล่นให้นะ เห็นว่า damage เราแรงมากเลยนะ อันนั้นคือแบบเขาเลือดเต็มปะถ้าดูไม่ผิดน่าจะเลือดเต็มไหมนะครับ ในส่วนของซาต้าเห็นปะทอนก็ทำอะไร D'Arcy ไม่ได้นะครับ เพราะว่าทอนเนี่ยยิงปกติแม่งทุกอย่างเลยยกเว้น ulti ซึ่ง ulti ต่อให้ยัด ulti ใส่ D'Arcy แล้ว D'Arcy เนี่ยแม่งเปิด skill หนึ่งเนี่ย D'Arcy ก็โดนเบาลงมากๆนะครับ เพราะงั้นเนี่ยทอนเป็นตัวละครที่ D'Arcy แก้ทางได้ดีมากๆตัวหนึ่งนะครับ เพราะมันทำอะไรเราไม่ได้อย่างที่เห็นนะ <laughs> อย่างที่เห็นนะมันทำไม่ได้จริงๆนะครับทุกคน เนี่ยเราแค่กด skill หนึ่งไปยิงหน้า2ทีผมว่ามันก็น่าจะเจ็บเยอะมากๆแล้วนะครับ ด้วยความที่แบบเราเก็บเกรดให้ครบนะครับ เก็บเกรดให้ครบแล้วแบบพุ่ง skill หนึ่งไปตีป้าบ จิ้มหนึ่งทีปุ๊บจิ้มอีกหนึ่งทีอะไรเงี้ยแค่นี้มันก็เจ็บแบบเจ็บจัดแล้วนะ ดู damage เราดิแม่งยัดไปเรื่อยยัดไปเรื่อยยัดไม่พักยัดไม่หยุดไม่หย่อน <coughs> ประมาณนี้ก็ในอนาคตเนี่ยเขาบอกว่ามีการ buff ในส่วนของอโพมานะครับ หรือว่าดาบเวท มันก็คือโอมิอาร์มสายเวทนั่นแหละอโพนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันโดน nerf ไปจนกากเลยจนแทบที่จะไม่มีใครเล่นอโพเลยนะใน patch นี้นะครับ ก็ patch หน้า buff ขึ้นมา D'Arcy อาจจะกลับมาเฉิดฉายก็ได้นะครับ ทั้งในตำแหน่งป่าแล้วก็ตำแหน่งเลนนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูเนาะอย่างที่เห็นนะครับ การเล่น D'Arcy การ combo D'Arcy เนาะจริงๆก็ไม่ยากเลยเนาะแล้วก็เป็นตัวละครที่ damage ค่อนข้างที่จะเยอะในช่วงต้นเกม แต่ว่า late game เนี่ยถ้าให้เรียนตามตรงตอบตามตรงก็ D'Arcy เป็นตัวละครที่แพ้ทางทรอยมากๆนะครับ ถ้าทีมออกทรอยมาเมื่อไหร่เนี่ย D'Arcy ก็จะเป็นหมาเลยแต่ว่าเห็นไหม damage D'Arcy เนี่ย 4,000 นะครับผมก็ถือว่ารุนแรงพอสมควรเลยนะครับกับการทำ damage 4,000 แต่ว่ามันก็ใช้ใส่ creep อะเนาะแต่จริงๆถ้าใช้ใส่ฮีโร่ดูสัก 3,000 หรือว่า 2,800 เนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็คือ ulti โดนปุ๊บ skill 2เราโดน 3,000 โดนฮีโร่ 3,000 ใช่ไหมโดน skill 1จิ้มหน้าไปอีกเนี่ย 3,000 โดน 6,000 แล้วก็โดนกระโดดทับอีกก็อาจจะตายนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ใช้ combo ง่ายๆนะครับ ulti โดน skill 1จิ้มเปิด skill 2กระโดดทับ skill 2อะไรเงี้ย จริงๆก็การเล่นมันไม่ยากหรอกนะครับแต่มันจะยากตรงที่ว่าเจอทีมที่แบบแข็งๆอ่ะ D'Arcy มันไม่ค่อยชอบตัวละครหรือว่าทีมที่มันแข็งๆนะครับถ้าเราเอา D'Arcy ไปเล่นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยกูเจอแท้งทั้งทีมเลยว่ะนะครับก็อย่าหยิบเลยนะครับอย่าหยิบมันมาเล่นเลยไม่งั้นลำบากครับยิงใครไม่เข้าครับจริงๆนะครับเช่นเจอโตโร่เนี่ยโตโร่มี skill แบบกันซีซีของแม่งอยู่แล้วอ่ะก็ต้องระวังนะครับเจอมีน่าเนี่ยยิงแบบ อันนี้คือแบบมีน่าไม่ค่อยมีของนะผมยังรู้สึกว่าผมยิงมันไม่ค่อยเข้าเลยนะครับ ดู damage แล้วแบบโคตรจะอ่อนนะ <laughs> damage เราโคตรจะอ่อนโคตรจะเบานะครับถ้าให้เทียบสำหรับคนที่แบบของเยอะแต่ว่ามันก็เป็นตัวเล่นเกมนำได้ดีอะอย่างที่เห็นนะครับ <laughs> เป็นตัวเล่นเกมนำแบบโคตรจะดีเลยนะ เนี่ย Dimensional Walk Dimensional อะไรล่ะ Dimensional Walk พุ่งเข้าไปตีป๊อแปะป๊อแปะป๊อแปะเนี่ย Damage แม่งแบบ damage แม่งสุดดีนะ แต่ว่าก็เป็นตัวต้นเกมอะให้อารมณ์เดียวกับเพนนะครับ เพนคีล่าอะไรพวกเนี้ยนะครับ มันก็คล้ายๆกันสำหรับ D'Arcy เพราะว่าแบบเอ้ยไม่ใช่สิ มันคล้ายกับเพนแต่มันไม่คล้ายกับคีล่า คือคีล่า late game damage เวทมันยังแรงอยู่ครับ แต่เพนเนี่ย late game damage แม่งไม่มีเลยนะ ไร้ damage ขั้นสุด ก็แลกๆไปนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่น D'Arcy ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็อยากดูคลิปอะไรคอมเมนต์ขอกันมาได้นะครับ ก็ขอให้เป็นตัวที่มันดูแบบสร้างสรรค์หน่อยหรือว่าตัวที่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ก็ขอมาได้แต่ว่าถ้าเป็นตัวละครแปลกพิลึกกึกกือจริงๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เล่นให้นะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เช่นแบบตัวไม่เล่นให้อลิสฟาร์มป่าพี่มวยป่าพี่อะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เล่นให้ลิเลน่าป่าอาจจะดูมีโอกาสมากกว่านะถ้าเป็นมวยป่านี่น่าจะไม่ได้เห็นจริงๆเลยครับ <coughs> ก็ค่อยๆฟาร์มไปครับ อันนี้แค่10 นาทีนะตังผมแบบทะลุโลกไปแล้วนะครับ แต่ก็อย่างที่เห็นแหละนะครับ เพราะว่าตัวละครเรามันเป็นเกมนำด้วยแหละ <laughs> เป็นเกมนำด้วยแล้วก็ทีมเขาเป็น carry นะครับ เป็นตัวละครที่บางๆเยอะนะตัวละครเราก็เลยได้เปรียบนะครับ เนี่ยจับ3สยองขวัญปุ๊บกระโดดพุ่งชนตุ้มเละ เละไปหมดนะครับ เละไปหมดเรียบร้อยสะบึมสะบึม ประมาณนี้เลยนะครับ เวลาเข้าไปสู้กับทอนก็พยายามกด skill 1กด skill 1ให้ถูกจังหวะนะครับพอมันจะยิงแล้วปุ๊บกด skill 1แล้วก็จิ้มหน้า1ทีแล้วก็แบบวิ่งอาจจะวิ่งวนๆนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยถ้ามี stack เนี่ยเราจิ้ม1ทีปุ๊บ skill มาอีกรอบนะครับ เราจิ้มอีก1ทีมันก็ตายละประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่น D'Arcy ใน patch ปัจจุบันนะครับใครชอบคลิปนี้ย้ำอีกรอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญกดสั่นกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเดี๋ยวไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนวันนี้สวัสดีครับ